สามสัญญาณที่บอกว่าคุณไม่ควรเริ่มทำธุรกิจ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องทีน่าบิสนะคะ วันนี้นะคะติน่าก็จะมาบอกถึง สาม สัญญาณสำหรับคนที่อยากที่จะทำธุรกิจแต่ไม่รู้ว่า มันเหมาะกับฉันไหมฉันควรจะทำดีไหมนะคะ สัญญาณแรกเลยนะคะก็คือกลัวการขาย ถ้าเราเป็นคนที่กลัวการขายเนี่ยต้องคิดหนักเลยนะเวลาที่เรามาทำธุรกิจ เพราะว่าเป้าหมายหลักของการทำธุรกิจคืออะไร ก็คือการขายถูกไหมถ้าเราขายไม่ได้เราก็ไม่มีรายได้ แล้วถ้าเราเนี่ยไม่ชอบขายแบบจะขายอะไรจะพูดอะไรทีรู้สึกเหมือนกับว่าเราเอาเงินคนอื่นมาแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่อยากรับเงินจากคนอื่น อันเนี้ยจะมีปัญหามากๆมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้เนี่ยก็อาจจะต้องปรับในเรื่องของ mindset ต้องไปอ่านหนังสือพวกแบบจิตวิทยาการเงินหรืออะไรเงี้ยนะคะเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเงินเนี่ยมันก็แค่ตัวกลางใช่ไหมเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยนคุณค่าที่ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยตกลงกันไว้แล้วว่าโอเค แต่ถ้าเราเนี่ยมีทัศนคติว่าเรากลัวว่าถ้าเราขายเนี่ยเขาจะมองเราไม่ดี เรารู้สึกว่าคนซื้อเนี่ยจะไม่คุ้มหรืออะไรเงี้ย อันนี้ต้องลองปรับนะคะ ลองปรับทัศนคติดู แล้วก็ข้อที่สองนะคะก็คือไม่รู้จะขายอะไร <laughs> เป็นไหมอยากทำธุรกิจแต่ไม่รู้จะทำอะไร คนที่มีคำถามนี้นะติน่าแนะนำเลยนะอย่าเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มทำอะไร หรือว่าเราจะเริ่มขายอะไร แปลว่าเราเนี่ยยังไม่มีข้อมูลมากพอ หรือเราเนี่ยยังไม่มีความสามารถมากพอถ้าสมมติว่าเราวางแผนได้ ถ้าสมมติว่าเราเห็นภาพเราคิดออกว่า เฮ้ย ถ้าเราทำแบบนี้นะ เราสามารถหาคนหาลูกค้ามาได้ด้วยวิธีนี้หรืออะไรเงี้ย อันเนี้ยโอเค มันมีความเป็นไปได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามาแล้วแบบไม่รู้จะทำอะไรเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย อันนี้ต้องต้องกลับไปคิดหนักแล้วว่าเราเนี่ยมีความสามารถอะไร เราเนี่ยอยากที่จะให้ประโยชน์กับคนอื่นยังไง แล้วถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย คือคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเนี่ย ติน่ามีเคล็ดลับนะคะ ให้คิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับผู้บริโภคได้ยังไง สินค้าส่วนใหญ่หรือของที่เราขายเนี่ยมันต้องช่วยเหลือคนอื่น มันจะต้องแก้ไขปัญหาให้คนอื่น อย่างของติน่าเนี่ยติน่ามีคอร์สสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมคอร์สสอนภาษาอังกฤษของติน่าเนี่ยก็ช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่น โดยการที่ทำให้คนอื่นพูดภาษาอังกฤษได้ หรือว่าคอร์สออนไลน์ของติน่านะคะ คอร์สแม่บ้านเงินล้านที่สอนสร้างรายได้ใช่ไหมปัญหาของลูกค้าติน่าก็คืออะไร ก็คือเขาเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆแล้วเขาอยากที่จะมีรายได้เสริม แต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็มาซื้อคอร์สกับติน่า ติน่าก็แก้ปัญหาให้เขา เวลาที่เราทำธุรกิจนะ เราจะต้องช่วยอีกฝ่ายหนึ่งแก้ปัญหาอะไรได้สักอย่างหนึ่ง หรือว่าถ้าเราทำออกแนวแบบบันเทิงหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาก็ได้ แต่ว่าเราทำให้เขารู้สึกดี คือมันจะต้องมีคุณค่าที่แลกเปลี่ยนกัน อาจจะเป็นความรู้ อาจจะเป็นความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะให้สิ่งตอบแทนเรามา ซึ่งในที่นี้ในการทำธุรกิจเนี่ยก็คือจำนวนเงินนั่นเอง สัญญาณที่สามนะคะที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ควรทำธุรกิจก็คือเราเนี่ยรอให้ทุกอย่างมัน perfect ก่อน แล้วค่อยลงมือทำ บางคนเป็นไหมคืออยากทำธุรกิจแล้วก็ไปลงคอร์สเรียนหลายคอร์สมาจริงๆก็มันก็มีประโยชน์นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลงคอร์สเยอะมากหรืออ่านหนังสือเยอะมากทำมาเป็นปีๆแล้วเราก็ยังไม่ได้เริ่มสักทีอ่ะ เฮ้ย เอ้ย มันจะต้องติดตรงไหนแล้ว มันจะต้องมีปัญหาตรงไหนแล้วใช่ไหม เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเรารู้อย่างเดียวว่าเราต้องขายอะไร เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะบริหารยังไง เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องมีฝ่ายบุคคลไหม เราจะต้องมี customer service ไหมใช่ไหมคนให้บริการลูกค้า เราจะต้องมีคนทำบัญชียังไง เราจะต้องจดทะเบียนยังไง จดบริษัทไหมหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีคำถามเยอะแยะไปหมดนะคะ คนประเภทนี้เนี่ยจะจะค่อนข้างคิดมาก แล้วก็จะพยายามพยายามเรียนรู้ทุกอย่างก่อนที่จะลงมือทำ ตอนที่ติน่าเริ่มทำธุรกิจเนี่ยหลายคนถามว่าติน่าทำธุรกิจอะไร <laughs> ก็ทำ YouTube ไง แล้วก็มีสอนภาษานะคะ แล้วก็มีสอนสร้างรายได้อะไรเงี้ย พอมันเริ่มโตใช่ไหมติน่าก็ต้องเริ่มคิดว่าโอเค เราจะเปลี่ยนยังไงจากบุคคลมาเป็นนิติบุคคล ก็คือจากบุคคลเนี่ยมาจดบริษัท แล้วพอมาจดบริษัทเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเร็วอะเพราะว่ารายได้มันมา มันมาเร็วอะแล้วติน่าไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับเรื่องบัญชี ติน่าก็เลยเหมือนกับว่า delay ไป ก็คือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ผัดวันผัดวันผัดวันไปเรื่อย จนมันแบบมันเจียนมันจวนตัวแล้วว่าว่ามันต้องทำจริงๆนะคะ แต่ว่าติน่าไม่มีเวลานั่งศึกษาแล้ว ติน่าก็ลงมือทำเลยแล้วก็ลุยเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภาษีเรื่องอะไรอย่างนี้ แล้วติน่าก็มาค้นพบว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องลงเรียนคอร์สเกี่ยวกับบัญชีก็ได้นะ อันนี้ใครอยากเรียนก็ไปเรียนนะไม่ได้ว่าอะไร แต่ส่วนตัวติน่ารู้สึกว่าถ้าไปเรียนบัญชีอ่ะปวดหัวกว่าเดิมอีก เอาจริงๆปวดหัวกว่าเดิม แล้วติน่านะจ้างสำนักงานบัญชีใช่ป่ะ เวลาติน่าไม่เข้าใจอะไรติน่าก็ถามสำนักงานบัญชี แต่ว่าสำนักงานบัญชีอ่ะเขาก็เหมือนเป็นครูให้ติน่าด้วย เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาคอร์สเพื่อจะมาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเราลงมือทำเลยอ่ะเดี๋ยวมันมีทางไปเอง เหมือนเวลาที่เราทำ YouTube อะไรเงี้ย ถ้าเราลงมือทำเลยอ่ะเดี๋ยวมันมีทางไปเอง แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำไปแล้วเฮ้ยมันติด มันมีตรงนึงที่มันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย เออเราค่อยไปหาข้อมูลเพิ่ม การหาข้อมูลเพิ่มก็อาจจะไปลงคอร์สหรือว่าไปจ้างบริษัทหรืออะไรเงี้ยนะคะ ที่เขาทำให้เรา อย่างของติน่าเนี่ยติน่าก็จ้างสำนักงานบัญชีไงเขาก็ทำให้ติน่าแล้วเขาก็ให้ความรู้ติน่าด้วย เทคนิคนี้เนี่ยมันคือเทคนิคการย่นเวลา แทนที่เราเนี่ยจะเสียเวลาไปกับอันนั้นนึงเพื่อที่จะมาทำอีกอันนึงเราเอามารวมกันเลยนะคะ ย่นเวลาแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะนี่เป็นโบนัสนะคะ เสริมให้นะคะ เสริมให้แถมให้ สัญญาณที่บอกว่าเราไม่ควรทำธุรกิจก็คือเราเนี่ยนึกถึงเรื่องการกู้เงินก่อนเลย ต้องไปยืมมานะ ต้องมีทุนมานะหรืออะไรเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ลองคิดดูดีๆว่าจริงๆเราจำเป็นไหม เพราะว่าคนที่เป็นนักธุรกิจเก่งๆทุกคนนะ เขาสามารถสร้างเงินได้จากศูนย์บาท ถ้าเราสร้างเงินไปร้อย ไปแสน ไปล้าน แล้วเราเนี่ยหายไปทั้งหมดเหลือศูนย์บาท เราสามารถกลับมาได้ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเงิน แต่มันคือความสามารถของเรา โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยลองกลับไปทบทวนดูเนาะว่า เราจะทำอะไรดี เราแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ยังไง แล้วเรามีศักยภาพอะไรที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ ลองดูเนาะว่าตัวเองเนี่ยพร้อมหรือยังนะคะกับการทำธุรกิจ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็อยากที่จะเริ่มทำอะไรแบบเนี้ย จริงๆไม่ต้องเรียกว่าเป็นธุรกิจก็ได้ ติน่าชอบเรียกง่ายๆว่าการทำสื่อ ซึ่งการทำสื่อจริงๆก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง ถ้าเราทำจนมันโตแล้วอะมันจะเป็นระบบ ถ้าใครนะคะอยากเริ่มทำสื่อนะคะ ตอนนี้นะคะติน่ามีคอร์สอยู่นะคะ ชื่อว่าคอร์สแม่บ้านเงินล้าน ติน่าก็จะสอนทั้งหมดเลยเนาะ จากเริ่มจากศูนย์บาทเลยนะ ติน่าตอนเริ่มเนี่ยติน่าก็เริ่มศูนย์บาท คือมี กล้องจากโทรศัพท์ แล้วเราก็ถ่ายแล้วเราก็ตัดต่อเอง แล้วก็ค่อยๆโตมาค่อยๆโตมา ถ้าใครอยากรู้วิธีอยากรู้ระบบนะคะ ที่ติน่าทำเนี่ยสามารถมาลงคอร์สเรียนนี้ได้นะคะ ชื่อว่าคอร์สแม่บ้านเงินล้านนะคะ Millionaire Housewife ถ้าใครสนใจรายละเอียดนะคะ สามารถทักใน inbox มาได้เนาะสำหรับ Facebook หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ @tinavocab สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้นะคะ วันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ